โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง เดิมตั้งอยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งได้มีการจัดการศึกษามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เช่นเดียวกับพระอารามหลวงทั่วๆไป ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า มีพระบรมราโชบาย ให้พระอารามหลวงทุกแห่งในพระราชอาณาจักร สอนหนังสือไทย และสอนเลข ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้เสด็จมาประทับจำพรรษา ที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ทรงเห็นว่าการเรียนในขณะนั้น ไม่มีตำราสอนมาตรฐาน พระองค์จึงแต่งแบบเรียนเร็ว ทดลองใช้สอนกับเด็กที่วัดนิเวศเป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงลาผนวดเมื่อครบพรรษา แต่การจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดนิเวศ ยังคงดำเนินต่อมาโดยตลอด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก โปรดให้มีการจัดการศึกษาประชาบาลขึ้นทั่วประเทศ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนนี้ว่า โรงเรียนประจำอำเภอบางปะอิน ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด ได้พระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน หกพันสามร้อย บาท เป็นทุนสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ขึ้น บนที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งก็คือสถานที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน ด้วยเหตุที่โรงเรียนแห่งใหม่ ได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ทางคณะเจ้าหน้าที่และกรรมการอำเภอบางปะอิน จึงได้มีหนังสือขอพระราชทานนามโรงเรียนนี้ว่า โรงเรียนราชานุเคราะห์หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งในภายหลัง ในด้านความเป็นมาของชื่อโรงเรียน ได้ตั้งให้พ้องกับพระนาม ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เพราะโรงเรียนนี้สืบเนื่องมาจากโรงเรียนวัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งสมเด็จท่านทรงดำเนินงานเมื่อทรงผนวด กรรมการจึงพร้อมกันเลือกชื่อ ราชานุเคราะห์ และให้เลขที่ด้วยว่า หนึ่ง เพราะเผื่อจะมีผู้ใดสร้างสิ่งใดต่อไปอีก จะได้ให้เลขที่ต่อไป